พี่น้องหลายจำให้สนใจในอรรถในธรรมวันนี้ได้พูดถึงเรื่องสมาธิภาวนา <coughs> ให้อบรมจิตใจ <coughs> ให้มีหลักใจนะกายเป็นที่อาศัย ทางวัตถุเราเนี่ยวัตถุเงินทองข้าวของเป็นที่อาศัยของกายหามาบำรุงรักษาเท่าที่ควร ส่วนที่เราแบ่งเป็นศีลเป็นทานทำบุญให้ทานเอาแบ่งออกไปอันนี้เป็นสาระประโยชน์มากที่จะให้เป็นสมบัติของใจเกิดจากการให้ทานเรียกว่าบุญเราต้องแบ่งเสมออย่าให้ร่างกายที่กิเลสตัณหามันฉุดมันลากก็ไปกินหมดนะจะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเศรษฐีทั้งคนในเงินกี่ล้านล้านเวลาตายแล้วเหลือแต่กระดูกเขาก็ไปเผาไฟสมบัติเงินทองเขาของนั้นมีอะไรติดตัวไปบ้างมีไหมไม่เห็นมีมันตายแล้วมันก็กองกันอยู่อย่างนี้โลกอันนี้คนนี้มาก็มาครองมาโอ้มาอวดว่าข้ามีเท่านั้นข้ามีนี่เวลาตายแล้วกระดูกก็ไม่ได้ไปมีอะไรพิจารณาสิทำจับเข้าไปมันก็เห็นหมดแล้วสิก็กิเลสโกหกเรานะ ให้สร้างธรรมภายในใจเศรษฐีภายในใจนี่แหละเรียกว่าเศรษฐีธรรมอยู่ไหนอยู่ได้จนก็อยู่ได้มีก็อยู่ได้ความสุขความทุกข์เป็นธรรมดาของโลกอันนี้ ใจของเราก็อยู่ได้เราสบายเพราะเรามีธรรม เวลาตายเราก็ไปเป็นสุขเป็นสุขเพราะมีธรรมเป็นเครื่องประกันตนธรรมได้แก่คุณธรรมความดีงามการให้ทานอย่าพากัน <coughs> ตนีถี่เหนียวนะถ้ากิเลสแล้วมันเอาไปกินทั้งวันไม่มีคำว่าตนี ถ้าถ้ามอบให้กิเลสไม่มีคำว่าตนีมีเท่าไรทุ่มไปหมดกระเป๋าแฟบไม่รู้ตัวนะถ้าจะแยกมาทำบุญให้ทานเพียงบาทหนึ่งหอกำแล้วกำเล่ากำแล้วกำเล่ายิ่งทุกวันนี้เป็นเงินกระดาษด้วยเปื่อยกับมือกิเลสไม่ยอมปล่อยมือสุดท้ายก็มาได้ทั้งกิเลสทั้งการให้ทานเสียไปเปล่าเงินบาทนั้นกำอะไรเป็นเปียกไปหมดเปื่อยไปหมดเลยให้แยกออกมาที่เราเป็นผู้ฉลาดเราเป็นพระพุทธเจ้าเป็นคนฉลาดสอนเราให้เราทำไมเราจึงเป็นกลายเป็นคนโง่ให้กิเลสเอาไปถลุงหมดไม่เหลือได้เท่าไรเท่าไรตนีทีเหนียวหวงแหนเอาไว้ตายแล้วก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นอย่างน้อยเฝ้าสมบัติเงินทองมากกว่านั้นก็จมนรกเพราะสมบัติเหล่านี้เมื่อไม่ได้ทำให้ไปทำบุญให้ทานมันก็ต้องเอาไปทำความชั่วแล้วมาเผาตัวเองนั่นแหละแล้วจมนรกได้ด้วยความ มีสมบัติเงินทองมากใช้ไปไม่ถูกทางนั่นแหละให้สร้างทั้งภายนอกเอาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้อยู่พอดีพอดีอย่าสร้างจนหรูหราฟู่ฟ้าถึงขนาดที่ว่าเป็นหอปราสาทเอาไปแข่งสวรรค์พรหมโลกอย่าหารเกินไปนะมันจะจมทั้งเป็นนะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นกเขาอยู่กับดวงรังของเขาอยู่ขนาดไหนนกกับพี่นาสิเขายังเป็นนกเต็มตัว สัตว์แต่ละประเภทประเภทเขามีรวงมีรังมีที่อยู่อาศัยเขาก็เป็นสัตว์เต็มเนื้อเต็มตัวของเขาทำไมเราอยู่มีบ้านมีเรือนอยู่ทำไมจะเป็นมนุษย์ขาดบาทขาดตาเต็งจะหาเลยบาทเลยตาเต็งมามันลงนรกนะเออตึกหลังนี้ไม่พอตึกหลังนั้นไม่พอเอาสร้างกี่ห้องกี่หับแล้วเงินที่เอาไปสร้างตึกรามแต่แต่ละแห่งละหนเพื่อความปลนปลือร่างกายเพื่อชื่อเพื่อเสียงเจ้าของ <coughs> ให้เขาล่ำลือให้เขาถือหน้าว่าเป็นผู้มั่งมีสุขแล้วสร้างไปสร้างไปเงินในกระเป๋าไม่พอไปกู้ไปยืมทางธนาคารมาถ้ากู้ยืมมาเท่าไหร่เอาดอกตามมาดอกตามมาสุดท้ายบิดอกเบี้ยก็กลายเป็นดอกบี้ติดพันเข้ามาเลยจมไปหมดบ้านก็ขายไม่ออก เงินก็จมลงธนาคารเจ้าของก็จม ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวยังเหลือแต่ความหวังเนี่ยหวังว่าจะขายบ้านนี้โรงแรมนี้ที่ไร่ที่นาที่สวนที่ไหนซื้อไว้เพื่อจะเก็งราคาให้ได้แพงๆมันไม่ได้แล้วก็ความหวังฝากเอาไว้กับลูกกับหลานเนี่ยเจ้าของก็ตายไปแบบจมๆไปยังไงโง่ไหมมนุษย์เราน่ะให้กิเลสหลอกลวงอยู่ขนาดนี้ยังโง่อยู่เลยตายแล้วเอาอะไรไป เวลาเราสร้างมานี่สร้างมากสมัยใครมีคนไหนมีความสามารถจะเอาสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ติดตามไปเพื่อเป็นสุขในอนาคตข้างหน้าไม่เคยเห็นมีเลยนะเราอย่าหลงกับกิเลสจนเกินไปที่เราเป็นมนุษย์เป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าไม่สอนให้โง่นะอย่าโง่นะส่วนร่างกายก็ให้บำรุงตามร่างกายให้พอเหมาะพอดีส่วนที่จะนำมาปฏิบัติให้เป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นทานการกุศลให้แยกออกมาทำเงินที่มีในบ้านในเรือนของเราเอาไปกินก็ได้เอาไปทิ้งก็ได้เอามาทำบุญก็เกิดประโยชน์ให้คิดแยกออกไป เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นประโยชน์สิ่งเหล่านี้การรักษาศีลก็เหมือนกันศีลมีไว้สำหรับใครมีไว้สำหรับมนุษย์เราที่จะให้เป็นสมบัติอันมีคุณค่ามากต่อตัวของเราเขามีศีลย่อมงามตาทั้งนั้นละเนี่ยแล้วมีธรรมยิ่งมีภาวนาธรรมด้วยแล้วยิ่งเป็นการสร้างหลักสร้างฐานมั่นคงขึ้นภายในใจจิตใจมีความสง่างามตายแล้วไม่ต้องนิมนต์พระมากุศลาก็ได้นะ เรากุศลาของเราด้วยความฉลาด ในการสอสอแสวงหาคุณงามความดีพอกับจิตใจของแล้วตายแล้วดีดถึงเลยไม่จำเป็นจะต้องนิมนต์พระมากุศลธรรมากุศลธรรมายายนี่ตายแล้วไปไหนนา ตานี่ตายแล้วไปไหนนาจะไปไหนตั้งแต่ผู้พระมากุศลธรรมาก็เห็นได้เรื่องอะไรเรากับบุญกับกุศลพระอาศัยไปกุศลากินกล้วยหอมเขาเท่านั้นเอง ให้เอาตั้งแต่บัดนี้นะเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ให้เอาซะตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วจึงนิมนต์มาพระมากุศลธรรมาไม่มีความหมายอะไรนะให้รีบกุศลธรรมมาสร้างความดีซะตั้งแต่บัดนี้เราเป็นลูกชาวพุทธอย่าลืมเนื้อลืมตัวจะเงินไปเวลานี้ชาวพุทธเราเหลวไหลมากหลวงตาต้องขออภัย ถ้าว่าว่ามันหนักไปหลวงตาไม่ได้หนักพูดเหล่านี้ยังไม่พอกับน้ำหนักของกิเลสที่มันโหดร้ายทารุณ ทรมานชาวพุทธเราให้ล่มให้จมมามากต่อมากแล้วเอามันเด็ดฟาดมันให้มันขาดสะบั้นลงไปชาวพุทธเราจะได้รู้เนื้อรู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างจะพอเหมาะพอดีไม่ดีดไม่ดิ้นจนเกินไปถึงกับไฟเผาทั้งเป็นนะนี่ละทำท่านแก้ไว้อย่างนี้วันนี้การเทศนาว่าการพี่น้องทั้งหลายฟังก็พอจะได้เป็นคติสตังบ้างนะการสร้างเรือนใจสำคัญมากนะ อย่าลืมเนื้อลืมตัวสร้างตั้งแต่วัตถุภายนอกมาหลอกกัน ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะไอ้วัตถุภายนอกไปที่ไหนมันก็มีภาษาอิฐปูนหินทรายมันอดอยากที่ไหนเรานั่งเรานอนที่ไหนก็นอนอิฐนอนปูนนอนหินนอนทรายต้นไม้ภูเขาไม่อดมันอดตั้งแต่ความดีที่จะเข้าสู่ใจให้เป็นที่ร่มเย็นสำหรับใจนี่อดมากนะแทบไม่มีติดไม่ไม่มีติดใจแห้งผากแห้งผากไปยังไงยังไม่รู้ตัวอยู่หรือเวลานี้เราตื่นตั้งแต่ลมแต่แรงกับอิฐปูนหินทรายว่าหรูหราฟู่ฟ้าเจ้าของตายแล้วจะจมเมื่อไหร่ไม่ดูบ้างหรือหัวใจเนี่ยเป็นตัวรับเคราะห์นะใจนี่ไม่ตาย เกิดตายจากนี้แล้วมันจะไปเกิดอีกถ้ามีบาปต้องลงนรก มีบุญไปสวรรค์ไม่ต้องถามสิ่งนี้มีพร้อมแล้วสำหรับรับคนบาปคนบุญ